สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการตั้งค่าพารามิเตอร์นะครับ เป็น PAXT นะครับ เป็น PAXT Thailand ก็คือตัววัด temp นะครับ วัดอุณหภูมินะครับ วันนี้ผมใช้ Sensor นะครับ เป็น RTD นะครับ RTD BT 100นะครับ โอเคมาเริ่มการเข้าตั้งค่าพารามิเตอร์กันเลยนะครับ กดพาหนึ่งครั้งนะครับ กด F1 หนึ่งครั้งนะครับ จะเข้าไปตั้งค่าพารามิเตอร์ที่ 1 นะครับ กดพาเข้าไปนะครับ เลือก type type ก็คือ Sensor นะครับ Sensor ที่ใช้งานเป็น Sensor ประเภทไหนนะครับ Thermocouple type ไหน RTD นะครับ เราใช้ RTD เราต้องเลือกเป็น RTD นะครับ กด F1 ไปนะครับ ผมเลือกเป็น RTD PT 100 เป็นมาตรฐานก็คือ PT 385 นะครับ ที่ใช้กันนะครับ ผมเลือกเป็น PT 385 กดพานะครับ Scale เราใช้เป็นองศานะครับ กด F1 ให้เลือกเป็นองศานะครับ กดพาครับ Decimal point นะครับ ตัวนี้สามารถเลือกได้แค่ 2 จุดนะครับ มีจุดกับไม่มีจุด เราเลือกมีจุดนะ ครับ กดพาครับ อ้าวนะครับ เป็นค่า default ไป กดพาครับ offset เป็นค่า default ไปครับ filter เป็นค่า default ไปครับ band เป็นค่า default ไปครับ จนขึ้นคำว่า end ครับ แค่นี้เองนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะฮะโอเค นี่ก็คือการตั้งค่าพารามิเตอร์นะครับอุณหภูมิขึ้นนะฮะประมาณ26 องศานะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ